ณบ้านอาม่าเหม่งทึ้ง ขอเชิญทุกท่านพับกบ เอ้ย พบกับ เบ๊น อาปาเช่ เอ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 
เปิดตัวที่หน้าผมนี่สิครับ สวัสดีครับ ผมเบ๊น อาปาเช่ครับ
เออกูรู้แล้วเว้ย
ตอนสมัยเด็กๆ ผมชอบร้องเพลงในห้องน้ำบ้านอาม่ามากครับ เพราะว่าเสียงมันก้องดี แล้วก็ผมรู้สึกว่าอาม่าต้องชอบมันมากแน่ๆ
โคตรแม่งหนวกหูชิบหายเลย
อาม่าใช้ห้องน้ำห้องนี้มานานแล้วฮะ นานมากจริงๆ แล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าใครสร้างห้องน้ำให้อาม่า แต่ผมว่ามันถึงเวลาแล้วฮะที่ผมจะต้องทำอะไรบางอย่างกับห้องน้ำของอาม่าครับ
เพราะมันเก่าแล้วใช่ไหมว่าไอ้เบ๊น
ใช่ครับอาม่า อาม่าถึงล้มในห้องน้ำไง ก็ที่อาม่าลื่นล้มในห้องน้ำไงจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
นี่เอาให้ดู
ไหน
เห็นปะ
ขอดูก่อน
เห็นปะไม่มีอาม่าคนหนึ่งแล้วพวกเราจะอยู่ยังไง ต่อไปนี้อาม่าพักงานเลยนะ
เออ
ไม่ต้องทำอะไรละ
เออ
อยู่ที่บ้านเดี๋ยวเบ๊นมาเล่นตลกให้ดูเลย โอเคไหม
เอา
จะได้อยู่กับเบ๊นอยู่กับลูกหลานไปนานๆ
โอเคโอเค
แล้วอาทิตย์นี้เบ๊นมีรับงานของบุญถาวรไปด้วยนะแต่เดี๋ยวเบ๊นโทรบอกเขาเอง
เออเออ เออ
ไม่ต้องห่วง
เออ เขาจะไม่โกรธไม่ว่าเหรอ
เฮ้ยไม่ว่าหรอก เขาใจดี
เออ เออ
เดี๋ยวเบ๊นโทรคุยกับเขา ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพี่ ครับ บุญถาวรใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับผม
คือตอนนี้มีอย่างนี้พี่อาม่าเขาลื่นล้มในห้องน้ำอะฮะ
ฮะ
แล้วที่เรานัดถ่ายงานกันก็อาจจะต้องเลื่อนไปยาวๆเลยพี่
เฮ้ยแล้วอาม่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ก็หนักอยู่ฮะ หัวแกฟาดพื้นนะครับพี่
เอ่อแป๊บหนึ่งนะเบ๊นนะ เอางี้เบ๊นพี่ไม่ถ่ายโฆษณาละเดี๋ยว พี่พาทีมไปทำห้องน้ำให้อาม่าใหม่เลยแล้วกันนะ
จริงเหรอพี่
จริง
แป๊บนึงนะฮะ ม่า พี่เขาบอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วเขาจะทำห้องน้ำให้อาม่าใหม่อ่ะ พี่พูดจริงป่ะครับเนี่ย
จริงครับ
ขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณมากๆครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวนัดกันพี่
ตามนั้น
ขอบคุณครับสวัสดีพี่ อาม่า เขาจะทำห้องน้ำให้เราใหม่อ่ะ
ก็ดีนี่
บุญถาวรนะเขาไม่ว่าด้วยอ่ะ ผมกับอาม่าต้องขอขอบคุณบุญถาวรมากๆนะครับที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการลื่นล้มในห้องน้ำของอาม่าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะจากคอตโต้ครับแล้วก็กระเบื้องนำเข้าจากบุญถาวร นี่ชอบชอบไหมเนี่ยอาม่า
ชอบ
ถ้าไม่อยากให้คนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่ต้องลื่นล้มในห้องน้ำนะครับ รีบไปช้อปปิ้งกันที่บุญถาวรด่วนเลยครับเพราะว่าเดือนสิงหาคมนี้มีสินค้าราคาพิเศษสุดๆครับเพื่อคนที่คุณรักโดยเฉพาะเลยฮะ
อ๋ออย่างนี้เราต้องไป
ไปไหนล่ะ
ไปที่บุญถาวร
บุญถาวรทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ
อ่า ใช่
เอาเฮ้
เอ๊
ไปเปลี่ยนแบตไปมี power bank ไหมมะ
ฮะ
power bank
อะไร
เออไม่มีอะไร
บุญถาวรนักลงสเวตเซล
<laughs> บุญถาวร bathroom รีโนเวทเซลครับอาม่า
บุญถาวร นักลงสเวตเซล
ไปกันเลยเอา
คิดถึง
ไปกัน
ไปกัน
คนที่บ้าน
เลย
คนที่ห่วงใยแม้ว่านานเท่าไร ยังอยากเจอคนที่ฉันพร้อมจะดูแลเป็นห่วงเสมอคือเธอ โอ้ ที่พร้อมจะใส่ใจ